โอเค สวัสดีค่ะ โค้ชมนเองค่ะ รอบนี้น่าจะได้ยินเสียงนะ
นะคะคือช่วยกันไปน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่ไหมเอ่ย อ่า เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้มนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คเสียงนะ พอรอบเมื่อกี้ไม่มีเสียง รอบนี้ต้องมีเสียงสิ อ่าโอเค เสียงมาแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มนจะมาบอกว่าวันนี้เพอร์พีชและเอชชัวเด็ดจริงๆค่ะ เด็ดยังไง ก็เด็ดแบบชนิดที่ว่าทำให้โค้ชมนเนี่ยนะคะ จากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ปัจจุบันเหลือเพียง ห้าสิบสาม กิโลกรัม ลดลงไปถึง สิบเก้า กิโล อ่ะดูหุ่นก่อน เมื่อก่อนตัวหมี ถามว่าตอนนี้มนผอมมากๆหรือยัง มันก็ไม่ได้ผอมมากๆถึงขนาดนั้น แต่ว่ามนก็พอใจในรูปร่างที่เปลี่ยนจาก สอง เอ็กซ์ แอล มาเป็นไซส์ M เรียบร้อยแล้วนะคะ มนทานตัวนี้เลยค่ะ สองตัวนี้ค่ะ นี่ เพอร์พีชกับเอชชัวค่ะ ตัวเพอร์พีชกับเอชชัวสองตัวนี้นะคะ คือแบบว่าดีมากกินคู่กันกินแล้วผอมเร็วมากค่ะ ใครที่กำลังมองหาการลดความอ้วนแบบไม่ใช้ยานะคะ สองตัวนี้เป็นอาหารเสริมเพื่อควบคุมน้ำหนัก เป็นอาหารเสริมเพื่อการลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นใครทานสองตัวนี้คือปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ยิ่งกินยิ่งผอม เอวที่ห่วงยางหนาๆนะคะ มันจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงค่ะ ตัวเพอร์พีชนะคะ เป็นไฟเบอร์ใสนะคะ ชงกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ทานแล้วก็คือจะสดชื่นมากๆอ่ะ ในกล่องมีทั้งหมดเจ็ดซองนะคะ แบบนี้เป็นซองแบบนี้นะคะทานก่อนนอนทุกวัน สมมุติว่าคุณทานสี่ เอ่อ คุณนอนสี่ทุ่ม คุณจะทานสามทุ่มก็ได้นะคะ ทานสักก่อนนอนสักชั่วโมงหนึ่งก็กำลังดีค่ะ ทานตัวนี้นะคะ หนึ่งซองนะคะ ชงน้ำหนึ่งแก้ว ทานก่อนนอน ตื่นขึ้นมาค่ะ มันประมาณแปดชั่วโมงจะเข้าห้องน้ำแบบโล่งหมดพุงหมดลำไส้เลย อะไรที่เคยค้างค้างเป็นของเสียอยู่ในลำไส้นะคะ มันก็จะถูกขับออกมาหมดเมื่อลำไส้ของเราสะอาดนะคะ สุขภาพเราก็ดี เวลาดูดซึมสารอาหารนะคะ มันก็จะดูดซึมแต่สิ่งที่ดีๆ อ่ะ แล้วเมื่อสอง เมื่อตัวนี้นะคะ เพอร์พีช ทานคู่กับเอชชัวค่ะ นี่คือตัวเอชชัวนะคะ ตัวเอชชัวเนี่ยจะเป็นเม็ดแคปซูลค่ะ เม็ดแคปซูลคือหน้าตาแบบนี้ อ่า ตัวแคปซูลนะคะของเอชชัวหน้าตาเป็นแบบนี้มีทั้งหมด สิบห้า เม็ดด้วยกัน ด้านหลังเป็นแผงสีชมพูนะคะ ด้านหน้ามีทั้งหมด สิบห้า เม็ด ทานแล้วจะรู้สึกแบบว่า อิ่มข้าวไปทั้งวัน อิ่มแบบชนิดที่ว่าทานได้น้อยลงไปเยอะมาก มันจะเป็นกลไกธรรมชาติค่ะ เมื่อตัวนี้นะคะช่วยปรับระบบเผาผลาญของเรา ผู้หญิงที่อายุเกิน สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ผู้หญิงที่กินจุกกินจิกกินไม่เท่าไหร่ไม่รู้จักพอ คนที่กินดึกดึกมื้อดึกและไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ ถ้าคุณเป็นทั้งหมดอย่างที่มนได้พูดมานะคะ ตัวแคปซูลตัวนี้จะไปช่วยปรับระบบเผาผลาญของคุณ ทำให้ระบบการทำงานในร่างกายของคุณมาดีขึ้น จากอายุสามสิบระบบก็เหลือสักยี่สิบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าทานคู่กันแบบนี้นะนี่ ทานคู่กันแบบนี้นะ แบบนี้นะคะหนึ่งซองทุกวัน แล้วก็หนึ่งเม็ดก่อนอาหารกลางวันทุกวันนะคะ ทานต่อเนื่องหนึ่งเดือนรับรองเลยค่ะว่าเปลี่ยนไซส์ตัวมนเองเนี่ยลดลงมาถึง สิบเก้า กิโลจากการทานแบบมีวินัยนะคะ ทานแบบมีวินัยยังไงก็ผอม ผอมง่ายๆ นั่งเฉยๆก็ผอม แต่ต้องมีวินัย ถ้าซื้อไปแล้ววางบนหลังตู้เย็นไม่มีทางผอมค่ะ จะต้องทานต่อเนื่องแล้วทานคู่กันแบบนี้รับรองผอมค่ะ เพอร์พีชและเอชชวนเลยเด็ดจริงๆค่ะ เดี๋ยวมนจะหารูปตอนที่มนแบบอ้วนมากๆนะคะ รูปตอนมนน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมคืออ้วนจริงๆ อ้วนแบบ ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าฉันเคยอ้วนขนาดนี้มาก่อน มนยังตกใจตัวเองเลยค่ะว่าทำไมฉันถึงได้ปล่อยตัวให้ตัวเองอ้วนขนาดนี้ อ่ะนี่เลยค่ะ นี่คือรูปร่างตอนโค้ชมนน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะคะ ปัจจุบันนี้เหลือเพียง ห้าสิบสาม กิโลกรัมเท่านั้นเอง นี่เลยค่ะ รูปจริงไม่ใช้ stand-in ใช้ stand-in ไม่ได้เพราะอ้วนจริงๆ ดูสิว่าตัวใหญ่กว่าผัว ผัวไม่ทิ้งก็บุญเท่าไหร่แล้ว เนี่ยตอนที่แบบมีลูกครบสาม สามคนแล้วอะค่ะ ณใครตอนนี้นะคะที่แบบมีลูกแล้ว แล้วหวังว่าจะกลับไปลดความอ้วนได้แบบว่าแค่ออกกำลังกายหรืออดอาหารอะไรเงี้ย ไม่มีทางเลยค่ะ เพราะว่าระบบเผาผลาญของคุณได้พังไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากกลับมามีรูปร่างเหมือนเดิมนะคะ เราต้องใช้ตัวช่วย ซึ่งตัวช่วยของมนสองตัวนี้นะคะ คือเด็ดจริงๆ มนโกหกไม่ได้เลยค่ะว่าสองตัวนี้เป็นตัวช่วยลดความอ้วนที่เด็ดมากๆนะคะ นั่นก็คือ เพอร์พีช และ เอสชัว ค่ะ รูปร่างมนคือแบบเปลี่ยนไซส์เลยอะเปลี่ยนไซส์เลยอะจากหุ่นหมีแบบเนี้ย นี่คือหุ่นหมีจริงๆ เห็นแล้วยังตกใจ งงมากว่าฉันปล่อยตัวให้ตัวใหญ่ไพศาลขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วหลังจากที่แบบเออทานต่อเนื่องนะคะ มันก็จะแบบหดลงมาเหลือตัวเท่านี้อ่าจากแบบช้างน้ำกลายเป็นแมวน้อย ลดลงไปถึง สิบเก้า กิโล คือมนพอใจมาก มีความสุขมากกับการที่มนน้ำหนักลดลงไปขนาดนี้ ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็สวยหมดทุกชุดเลยค่ะ แฮปปี้มากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากลดความอ้วนแบบไม่ใช้ยานะคะ แนะนำอาหารเสริมเพอร์พีชและเอชชัวตัวนี้เลยค่ะ ทานคู่กันหนึ่งเดือนรับรองเลยค่ะว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ทานคู่กันแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตัว เพอร์พีช ซื้อ สองแถมหนึ่งค่ะ กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน เอสชัวร์ นะคะ ซื้อ สามแถมหนึ่งค่ะ กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะคะ ซื้อเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งเดือนนะคะ ตัวนี้ได้ สองแถมหนึ่ง ตัวนี้ สามแถมหนึ่ง เท่ากับว่า เพอร์พีช คุณจะได้ สาม กล่อง เอสชัวร์ จะได้ทั้งหมด สี่ กล่องนะคะ หนึ่งเซต สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท แถมส่งฟรีให้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักหามนหรือว่าทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ คนที่แชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำการลดความอ้วนแบบถูกวิธีโดยใช้ เพอร์พีช และ เอสชัวร์ นะคะ ทักหาได้เลย ส่วนใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนนะคะ ก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะ ทานแล้วเห็นผล ทานแล้วชอบ และอยากหารายได้เสริมนะคะ ทักเข้ามาหาคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับและ welcome เสมอ ขายไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะคะ เรายินดีจับมือทำตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ขอแค่เพียงคุณเปิดใจเข้ามาให้เราได้ดูแลนะคะ นี่เลย เพอร์พีช และ เอสชัวร์ ฝากไว้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ